โทรศัพท์ของรักกูนี่ มันก็ใส่ดีแท้วะลื่นปืดลื่นปืด เออใส่ดีครับ
โอ้ อีหยังนี่นี่
โอ้ยกันนี่ละเล่นของรักอยู่นี่ละ
บ่ของรักบ่
มันลื่นปืดลื่นปืดนี่ละ
โอ้คือสิแพงแน่เนาะ
เอา ไปจังใดมาจังใดเลยนี่คือไปเห็นในเล่นเฟซเล่นไลน์นะเขาคือบุโพสนั่นโพสนี่คือมือนี่
โอ้ เว้าเรื่องเฟซเราค่อยเบื่อ จักไม่ยังคู่มือนี่
เอา
เวลาเล่นเฟซแล้วบอกว่าสิสร้างรายได้
อ่า
ให้เข้าไปกดในแดดบอดนะ
โอ้ย
มันมันมืดเด้แดดบอด
เอ้ย
เอ๊ะขนาดอันกลางคืนมาก็ยังเลียวบ่เห็นเหรออันนี้แดดบอดมันไปสิไปกดเข้าไปเนาะ
ว่าย
เขามาซ้ำซ้ำมาว่าเขียนว่ามืออาชีพว่าซั่นโอ้ย
คือเป็นจังสั้น
แต่เก่าค่อยกดเข้าไปเนาะ
อ่า
แดดบอดนี่แหละกดเข้าไปปั๊บเห็นข้อความหนึ่ง
อืม
ข้อมูลเซิงลึกว่าซั่นเอา ว้ายเอ๊ะจะได้กูสิมีน้ำขาวกูบ่มีเมียเนาะเอ๊ะจะได้กูสิเซิงลึก
เออ เอา
ว้ายมันบ่ได้ เซิงหรอกเซิงลึกอย่างก็เลยบ่ได้สนใจเลยนะ
โอ้ยหัวซาเลย
อืม เออ โอ้
ไม่ได้เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เนาะ ค่อยย่างมาเนาะ ค่อยเห็นงูลอยอยู่ หางล็อกหัวหางล็อกหัวนี่แหละ
ว้าย งูอีหยังมันคือว่าใหญ่กระเดียกระดอแท้มันจะว่าเป็นงูเหลือมบ่
บัวแม่นเด้ งูเสือกนี่แหละ
เอางูเสือกให้จะไปหาวลักหัว
เอา ไป
หาวไล่มึงก็ได้
โอ้ยค่อยว่าว่า ค่อยเห็นงูเนี่ยลอยอยู่หาวลักหัว
โอ้มันบ่แม่นงูเหลือมงูใหญ่งูลอยอยู่ห้าวลักหัวเฮา
เออ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยพ่อมึงก็ได้
โอ้ยเจ้าก็ฟังให้ดีนะอืม
โอ้ย งูลอกเสื้อกับวะ
เอ
โอ
อ้
ยกูละเข้าใจว่างูเหลือม
บ้า
เออ
โอ้ของรักของหวงตัวนี้คือสิซื้อมาแพงเนาะซื้อได้ตลอดเลยว่ะ
โอ้ยก็ถือไว้ละเดี๋ยวก็จะไปธุระอยู่ก็จะไปซาดวงซาดแบตไว้อยู่ก็จะเตรียมซาดแบตไว้อยู่
อ๋อ บ้า
เออที่ไปหาสายส่งสายซาดอยู่ อืม
โอ้ไอฮิปเราอยู่อยู่ฮะ
ไว้มันเลาะอยู่ในสวนคุณบ่
วะเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วก็ได้
เออมึงไปแล้วเดี๋ยวกูจะไปซักแบตก่อน
คุยเรื่องใส่เบ็ดนะ
เอา ของรักกูนี่ไปใส่บาทนี่ ว้าย มึงอินออกไปบ่
โอเคเห็นโทรศัพท์อ้ายบ่
ว้ายบ่เห็นได้ไอ้จะไปลืมไปสาย
เอาเฮาไปอั่นไอ้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันแล้วตัวบ่ได้หยิบมาบ่
ว้ายบ่ได้หยิบนะค่อยกินแล้วค่อยก็จ่ายเงินจ่ายนั่นเขาค่อยก็มาเลยได้ล่ะ
เอาโทรศัพท์ไปใส่นอกบัด
ว้ายบ่เห็นแล้ว
เนาะ
อืม แต่ว่า โอ้โทรศัพท์เจ้าไอ้เครื่องดำๆมันบ่เดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละเครื่องนั่นแหละ
กูค่อยเห็นอยู่บักอินมันตีถือว่าหาค่อยอยู่บางยาหัน
ว่าเอามากินไปใช้ได้เลย
เฮ้ยเห็นว่ามันไปถามหาไอ้นี้ผุนมันย่างลงไปทางพุ่นนะในสวนพุ่นนะ
พอที่สวนมันบอก
เออไปหามันไป
ไปไป
มันอาจจะแม่ของเจ้ากับบ่จักอืม
ไปเบิ่งเนาะ
ว่ายมันไปทางไหนเดี๋ยวนี้บักอินนะฮะ
ไปใส่ก็ว่ามาหาเมื่อกี้
ว่ายมันคือไป เออมันคือไปไวแท้เอ้า แม่นมุดเข้าไปในต้นเสานี่บ่ฮะ ว่าย
ห่วยมดลองถีบ
ลองถีบบักกันนะ อิน มึงมาอยู่ยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้โห อ๋อ เอ่อ ขนาดค่อยรีบไปนี่ยังเห็นอยู่เลยนี่โอ้ย
โอ้ยกูก็ลองถีบเบิ่งนี่ล่ะ เอาโทรศัพท์กูมา
โทรศัพท์กูมา
อ้าว สรุปว่าโทรศัพท์ไผเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์กู
โทรศัพท์กู
ไซกี จะบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นของฮักของเจ้า เป็นของรักบุเดี๋ยวนี้อ๋อรักของไอ้หง
เฮ้ยโทรศัพท์กูนะ
โอ้ยโทร โอ้ยมันโทรศัพท์ค่อยดิ
เอาโทรมันคือของกูคักๆนี่แหละเนี่ยกูจื้อได้อยู่
โอ้ยมันคืออยู่ในมือค่อยสนะ
เคลียร์กันไปก่อนก็ได้ เคลียร์กันตกลงแล้วก็จังมาเอาเด้อโทรศัพท์ฮะ
สรุปว่าของค่อยดิ
บ่แม่นดอกของกูนี่ละกูจื้อได้อยู่
เอ้า ก็ค่อยถือมาเนาะ
ถือมากกับของกูนี่ละ ถือ